อ่ะก็ทักทายทุกคนนะครับผม วีลาว HD วันนี้นะครับลาว HD มาเด่นคู่เลยนะครับ ก็คือเด่น 2 กับ 3 นะครับ เสียดายแค่ตัวเจาะนะครับ 2 3 2 5 ข้าม 2 4 แล้วก็ 39 ออก 38 นะครับนะวันนี้เด่นมา 42 กับ 38 นะครับ เป็นตัวที่ลอดออกนะครับ ลอดออกได้นะครับ ลอดทะลุปองเด้อ39เน้น39ออก 38 นะครับเน้น23 ออก 24เข้าแต่เด่นนะครับ เด่นคู่ ส่วนลาวสตาร์หลุดจริงนะครับ เน้น 329 นะครับ ออกไปที่ 91 92 29 ออก 91 นะครับ ก็ นะครับ เอาเด่นอีกสูตรหนึ่งไม่ออกนะมาออกนะครับ เด่น 23 ผมหลุดนะครับ วันนี้ก็คือ เขาสลับเอาเด่นรองมาออก เด่นตัวจับคู่ก็คือเลข 9 นะ ต้อง ทำเจ็บนะวันนี้ลาวสตาร์หลังจากที่เดินดีมานะครับเอามาดูกันต่อนะครับสำหรับวัน ที่ 12 นะครับ ซึ่งออกพร้อมกับลาวพัฒนานะครับ วันนี้ HD ของผมจะเดินดีไหมนะครับ ตัวเด่น HD วันนี้เด่นที่ 12 นะครับ ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับ 12 13 14 19 นะครับ 2 0 2 3 2 4 2 9 ตัวเด่น 20 12 29 19 นะครับ อันนี้คือตัวเด่นเข้านะ ส่วนสตาร์ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้เด่น 78 นะครับ 2 สูตรชนที่ 78 3 สูตรชนที่ 7 <laughs> 7 กับ 8 วันนี้น่าจะมีให้เห็นนะครับ เพราะว่าชนกันหลายสูตร โดยเฉพาะสูตรที่วันนี้มันเดิน ที่ 89 ผมไม่ชู 89 เป็น สูตรเด่นนะครับ เข้ามาที่ 89 เลยนะ วันนี้ก็ชนกัน 2 สูตรเลยนะ 78 วันนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า 78 ผมมานะครับลาวสตาร์ นะก็ เน้น 7 รอง 8 นะครับ เด่นเน้น 7 รอง 8 นะครับ เพราะว่า 7 ชนกันเยอะหลายสูตรอยู่ ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับ 70 75 76 78 79 80 85 86 นะครับ ส่วน 3 ตัวเจาะไปที่ 875 นะครับ วันนี้ 8 กับ 7 ผมว่ามันเด่นมาก แล้วก็จับคู่ 875 น่าจะโอเคนะ 5 ก็ชนกันหลายสูตรวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ 875 นะครับ มาจะมาคู่ ส่วนตัวเด่น 75 นะครับ 85 อุ้ย 80 เพิ่งออกไปนะ 89 ได้ไหม <laughs> 75 85 78 โอเคนะ แล้วก็ 79 นะ ผมชอบ 7 มากกว่านิดนึงนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวเด่น 75 78 79 แล้วก็ 85 นะครับลาวสตาร์คิดว่า 7 สายเหนื่อย 78 น่าจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าชนกัน 2 สูตรที่ เดินดีเคียงคู่กันมา ก็น่าจะเป็นที่ 7 กับ 8 นะครับผม โอเค ใครที่ตาม 2 แนวทางนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ